ไอ้บอยเกียม
เด็กๆเล่นน้ำครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้เล่นน้ำที่บ้าน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
ที่หนูเอามาจากมาใส่แบบนี้ เต็มแล้ว
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
มาพี่ขออันนี้ก่อนเดี๋ยวใส่ให้นะ เดี๋ยว จ้าจ้าจ้า
มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย